สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา มาเจอกับต้นพลับพลึงป่ากำลัง ดอกกำลังแย้มบานเลยครับ แต่ที่เห็นข้างหน้านี่คือต้นแจง เป็นต้นแจงขนาดเล็กครับบางคนเรียกต้นแจ้งต้นแจงต้นแกงเขาจะเรียกกันหลายชื่อในแต่ละท้องถิ่น นี่ครับ ดอกพลับพลึงป่า เขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆครับ พลับพลึงป่านี้ใบเขาจะยาวแต่ว่า อันนี้ก็จะออกดอกก่อนครับแล้วว่าใบเนี่ยจะงามทีหลัง ถ้าเอ่ยถึงชื่อพลับพลึงเนี่ยเราจะนึกถึง ละครหรือว่านวนิยาย แบบ ลึกลับ ประเภทมี ผู้หญิงสาวสวยชื่อพลับพลึงอะไรแบบในทำนองนี้ครับ เขาจะมีหัวอยู่ใต้ดินหัวจะใหญ่ เวลาหน้าแล้งก็จะโทรมไป พอถึงหน้าฝนก็จะงอกงามขึ้นมาใหม่คือจะออกดอกก่อน แล้วแตกใบที่หลัง แต่เขาก็มีชื่อเรียกกันหลายชื่อนะครับ เช่นชื่อเดิมชื่อเก่าในอดีตชื่อวิลงลอง แต่ชื่อใหม่ก็ชื่อพลับพลึง พลับพลึงก็แยกกันมีหลายชนิดครับมีทั้งพลับพลึงน้ำพลับพลึงบก แต่ที่เห็นอยู่นี่คือพลับพลึงป่าครับ เวลาเขาออกใบถ้าใบ เขายาวแล้วเนี่ย ใบเขาจะเป็นสมุนไพรได้ครับคือเป็นสมุนไพรช่วย อาการแก้บวมครับคือเอาใบไปอังไฟให้ร้อน แล้วก็เอามาพันประคบตามแขนตามขาที่เกิดอาการบวมนะครับ ก็จะช่วยทุเลาลงได้ พลับพลึงนี่ก็ยังมีหลายสี แต่นี้เป็นกลีบรองดอกสีขาว เกสรสีออก คล้ายสีลูกว่าหรือว่าสีเลือดหมูนะครับ ปลายเกสรจะเป็นสีเหลือง ส่วนพลับพลึงบ้านก็จะเป็นต้นครับ ต้นจะอวบใหญ่ ใบก็จะใหญ่แล้วกว้าง ส่วนพลับพลึงป่านี้ จะเป็นหัว ใบก็จะยาวแต่แคบกว่า ใบของพลับพลึงบ้าน เนี่ยใบก็จะยาวเป็นวาเลยครับ ครับมาพบมาเจอก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ ชื่อเก่าวิลงลอง ชื่อใหม่พลับพลึง ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ